อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่เชียงใหม่เจ้า
โอ้อยู่เชียงใหม่เลย เอาแล้วแฟนอ่ะแฟนอยู่จังหวัดอะไรคนเนี้ยใช่แฟนป่ะ
ขอนแก่น
ฮะ
นี่อยู่ขอนแก่นจ้ะ
บ้านอยู่ใกล้กันเหรอ
อืม
กับเบอร์3อะ หรือว่าอยู่บ้านหลังเดียวกัน
นุ้ย เอ้าทำไมไม่พูด
เออ เฮ้ยทำไมเขาไม่พูดวะเนี่ยเขาโกรธอะไรคุณเปล่าวะ อืม
อ๋ออยู่คนละหลังผมลืมเปิดไมค์
อยู่อ๋ออยู่บ้านเดียวกันแต่คนละหลัง
ครับผม
อ๋อ
อยากอยู่หลังเดียวกันอยู่
อ้าวคุณไม่ขอเขาแต่งงานน่ะ
เขาไม่เอาผม
เฮ้ยทำไมคุณใจแข็งแบบนี้เราต้องพยายามตื้อเขาไว้ เออต่อไปนี้คุณไปรับไปส่งเลยนะคุณไปรับไปส่งเลยเขาทำงานอยู่ที่ไหน ชักช้าไม่ได้นะเดี๋ยวคนอื่นเอาไปนะเออ
ใจ เขาใจดำมากอะ เขาไม่เอาผมเลยอะ
ใจเขาไม่ดำหรอกแต่เขาอาจจะลองใจคุณก็ได้เออคุณอย่าเพิ่งยอมแพ้
ใช่ใช่
ใช่ไหมอ่ะเห็นไหมเออ
ก็น่า ใช่ใช่ ตอบตับเอาแต่
อืม
เพราะว่า รู้เกินค่ะเจ้าชู้เกิน
เจ้าชู้ <laughs> เจ้าชู้
อีใครเจ้าชู้
จริงๆค่ะ
คนที่เจ้าชู้ไม่ใช่เขา
ใช่
เออ เขาไม่ใช่เจ้าชู้แต่เนื้อคู่มันมีเยอะใช่ไหม
คุณไป <laughs>
<laughs> ใช่ป่ะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอเคไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เอ๊ะ
ข้าน้อยสมควรตายก็
เรา เรามาทีมเดียวกันไหมเนี่ย
<laughs> ข้าน้อยผิดไปแล้ว
ชักชักจะตก
ผิดหมายความว่าเขาคุยกับสาว
ชักจะตะงิดตะงิด
นะ
ไอเมืองนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีดนตรีด้วย
อะไรนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ครับอ๋อใช่
คุยกับสาว
เฮ้ยบอทมันมาตัวเดียวเว้ย
คุณคุยกับสาวอยู่ใช่ไหม
สาวไหนล่ะ นี่อย่านะนะ อย่าพูดอย่างนี้นะ
อืม เอออย่าหาเรื่องเอ้ย
ปากแตกหลายทีนะพูดอย่างนี้
อืม
คุณพูดแบบนี้คุณหึงเขาใช่ไหม
เออ
ใช่
เออใช่เออเขาบอกใช่เออ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ลง YouTube ด้วยเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
นี่
เฮ้ยไหนวะ
เขาเป็นคนสวยเขาเลือกได้พี่
เขาอาจจะเลือกเราก็ได้เกียเออ
เอ้ยยัง
เออ
เอาแก้มมาหอมหน่อยสิ
อันนั้น
มา
<laughs> เอ้ยจะมาหอมอะไรผมล่ะบ้าทะลึ่งนะเราเนี่ยทะลึ่งนะเนี่ยมาขอหอมอะไรผมได้ไงเนี่ย
มิได้ใช่ไหม
<laughs>
มิได้มิได้
เดี๋ยวแต่งปืนก่อนมัวแต่คุย
ยิงตุ๊กตา อย่าลืมยิงตุ๊กตาให้หน่อยเด้อ
นั่นแน่ ยิงตุ๊กตาให้น้องเขาหน่อยไปยิงตุ๊กตาให้น้องเขาหน่อยไป
หา อาติ
โชว์ความเป็นสุภาพบุรุษหน่อย
มันไม่มี
ไปยิงตุ๊กตานะไม่ใช่ไปยิงน้องเขาว่ะ
อืม ไม่ได้ ค่ะ
47ทำไมมันเยอะจัง
อืม <coughs>
ไม่ใช่ตุ๊กตาไม่ได้อยู่นี่นี่ อยู่คนละที่ใช่ไหม
ไม่ใช่
คนละที่ใช่ไหม
ค่ะคนละที่
เอาเหรอ
อันนั้นนัด
อ๋อ
เอาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็อยู่ที่บ้าน
ว่าอยู่
<laughs> ไม่เคยยิงกับเขา
ไม่ใช่อยู่คนละที่ อยู่ไหน
เอ้ยนี่แสดงว่าคุณรักเขามานานแล้วดิใช่ไหม
นี่
หรือไง
นี่
เอ้ย
ผมจะต่อยท้องมาหลายครั้งแล้วแต่เขาต่อยน้องผมก่อน
เอ้ยทำไม เอ้ยว่าแต่ว่าทำไมผมอะไรอยากรู้จังเลยเนี่ย <laughs> จะไปยุ่งอะไรกันเรื่องชาวบ้านนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อยู่ไหน 47อยู่ไหน
เอา47 เยอะแยะ
ก็นู้น ไม่เจอเลย
เบอร์สองเขารำคาญเนี่ยเขาไปแล้วเห็นไหม
มาจะพาไป เออ เอาเบอร์สี่เออมา
นี่ไง47อยู่ตรงผมเนี่ยเอาเปล่า
อ่าพี่
เอาไหมเดี๋ยวผมจับ skill ให้
เนี่ยนัด
เอาไหม
ฮะ
เนี่ยกระบอกนึงวางอยู่เนี่ยอยู่ที่อ้ายเนี่ย
เอาว่าวะเขาเอาว่าวะ
ขอบคุณค่ะ
ไป เราไปกันเถอะ
ไปคุณไปกันสองคนเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงผมอะ ผมยอมรับความเป็นจริงได้
อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลยผมยังไม่ได้ยิงสักตัวเลย
<laughs>
นัดขอยาหน่อย
เออให้ยาน้องเขาหน่อย
อะไรก็ไม่บอก
ไป Standoff นะ
อ๋อ จอด
ขอบคุณ ค่ะ ให้จุดเกิด
ไปตรงจุดม่วงๆที่ Standoff อะ
โอเค นี่ได้เห็นรถแล้ว
มีรถแล้วเหรอ
เป็นมอไซค์ครับ
อ๋อ พาน้องเขาไปด้วยอ่ะ
แล้วมันมีรถมันอยู่ตรงนี้ตรงที่พี่วิ่งมา โอ้
อ๋อดู
พี่ไปทางด้านนู้น
เออมีตัวมา
ไม่มีตัวไม่ตัว
ขึ้น ขึ้นบนก่อน
เฮ้ย
บ้านนี้บ้านนี้
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เรียบร้อย
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหสุดยอดว่ะเฮ้ย
เต็ม
เวลาอยู่กับผู้หญิงนี่แหละเก่งเก่งเนาะ
อุ้ยเกลียดจังคนรู้ทัน
<laughs>
เอาไหนล่ะ
เดี๋ยวเล่นด้วยกันจากวันนี้ก็หายไปอีกนานอีกดูนะ
สาวไป ไม่เห็นพี่ออนเฮ้ยผมชวนพี่ไปก็ไม่รับ
น้องจ๋า น้องจ๋า
มันไปหลายรอบอยู่นะ ไม่คิดถึงกันเลย
เสียงอะไรวะมอไซค์นี่หว่าโอ้โห
มอไซค์ผมเอง
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มันแบบ โอ้โหลอยเฮ้ยเฮ้ยนู่น
มีตัวไหม
มีครับมี
โอเคโอ้โหเฮ้ย
นะระวังระวัง
เออ ระวังระวัง
เอา
อือหืออือหือ
มันมี
อะไรอะ
ตัวที่ไหนบ้างเนี่ย
อุ้ยมันเอาปืน
หลายตัวเลย
โอ้โหเพียบ
มันระเบิดมันระเบิด
มันเอาปืนระเบิด ถอยถอยถอยหนูถอยก่อนไม่ต้องไปเข้า หนีก่อน ทั้งซอมบี้ทั้งคน
อยู่ด้านไหนก็ไม่รู้
ด้านหลังด้านหลังบนเขา
เฮ้ยผมน็อกเว้ยผมน็อกแล้วผมน็อกแล้ว <laughs> น็อกวง มันตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้า
มันมีตัววิ่งมาอีกตัว ยิงมันก่อนยิงมันก่อนโอ้ไม่ใช่ตัวอ่ะสองตัวเลย
สองตัวเลย
ผมโดนวงเว้ยหา
อะไรเสียได้ไหม เจ้า ว่าแม่แม่ห้าแม่แม่บ่ฮื้อกำก็เลยบ่ได้ยุบได้กำก็ยังก็วางไว้ให้เหมือนเดิม
อะไรอ่ะน้องเขาบ่นอะไร เขาหิวข้าวเปล่า อย่าบอกว่าลืมเปิดไมค์อีกอะ
เน็ตหลุด
เน็ตหลุด ใช้สัญญาณอะไรเนี่ย
มากินเจ้ากินไปเลย น้ำลูกจิ้นมามีปลาหมึกปีลูกจิ้นไส้กรอกหมูบด
ผมชอบสำเนียงคนทางนี้ดีว่ะ คุณชอบป่ะ ฮะเดี๋ยวผมดูก่อนเบอร์อะไรวะ เบอร์สี่เบอร์สี่ แต่ไม่น่าถามนะเบอร์สี่ก็น่าจะชอบเอ้ย ยิงจากไหนวะ อ้าว หลอนหมดแล้วเนี่ย
วันนี้งานนั่นนางสาวเสียงก็เลยดัง
เออเปิดไมค์ไปเถอะ วงไปทางฮิวเฮาส์นะ เฮ้ยนี่ผมยังไม่มีเกาะนี่หว่า กระสุนมันเยอะอะนะ
จะ มีเลือดไหมเลือดไม่มี
นี่มาผมเสียสละให้เนี่ยอะ ไหนอะเบอร์ไหนเบอร์สี่อะ เบอร์สามอะโอ้เฮ้ยเขาไปเก็บเกาะมาให้เว้ย อ่ะเอาไปเอาไป
ขอบคุณครับ
เอาไว้ปกป้องน้องเบอร์หนึ่งเอ้ยน้องเบอร์หนึ่งบ้าเบอร์หนึ่งผมเมื่อกี้ มาปกป้องอะไรผมอ่ะ คุณนี่ แล้วมันมีฮออยู่ไม่ใช่เหรอเราไปกันดีกว่าไหม
มีห้อยครับ
เออ ไม่เสียงเหมือนมีตัววิ่งแถวๆนี้โอ้ย ไปเถอะ เดี๋ยววงบีบมาไกลนะ เบอร์3มาขึ้นรถเร็วแล้วเดี๋ยวไปเอารถมาละโอ้โหเฮ้ยมีคนยิงผมข้างหลังว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมาผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอเครื่องบินแล้ว
จอดไว้
เครื่องบินมันอยู่ไหนวะ
ติดเชื้อโควิดไหนพี่ติดเชื้อโควิด
คนหรือบอทวะไอ้ห่า คนหรือบอทวะ มาเร็ว
รู้เรื่อง
มาเร็วกุ๊ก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 ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เก่ง ปกติ อย่ามาแน่ เนี่ยกูมาเวยนะ
เฮ้ยฮอจะตกฮอจะตก <laughs> คิดแล้วใครวะโดดวะ <laughs> เบอร์3มาเร็ว ไม่แล้ววิ่งไปแล้ว โอ้เบอร์4ยังมีสติเว้ย แค่ลอง test ดูไง
นี่มีการลอง test ด้วย
เราต้องทดสอบว่าทีมเรายังมีสติสัมปชัญญะอยู่ไหม
จะสละฮอหนีกันนะโอ้ตาย
<laughs>
ใจร้าย
คิวเฮาลงคิวเฮาก่อน อ้าวแล้วทำไมผมมาอยู่ตรงก้อนหินนี้ล่ะ
อ๋อ ไปก่อนไป ยิงเลย
ไม่มีตัวลงมาเลย
หากะ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในห้องเลย พอเท่าแม่เท่าไปหมดเลยปอดองแม่ดองน้องจ๋าแล้วก็แฟน
เฮ้ยยังไม่มีคนมาฟาร์มเลยไงวะ
ยัง
โอ้โหนี่ไงเริ่มมาแล้วไง
ยังไม่ขาดความเลย
ตัวพ่อแม่ดองอีกี่นะแล้วก็ก๊อกแฟนน้องจ๋าบอมอะ เจ้าลูกกาดมาแล้วกาดมาเจ้าแน่ กาดมาเจ้าเราไปแวะไปซื้อพวงมาลัยเห็นไปแวะแล้วก็ไปไหว้ศาลตายายนั่น
เฮ้ยเหมือนมีตัวนะมาเกมผมมันอันนี้เว้ย
ใช่ใช่แวบๆเลย
เหมือนจะ กระตุกกระตุกอะ
นั่นน่ะ
เอ๊ะมี red dot เลยวะ
บ่เคยเข้ากำเตือเลยตั้งแต่เราเกิดใหญ่มานี่นะแต่เขามาสร้างนั่นกำลังเข้าไปได้เจ้าเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลย โอ้โห ศาลอย่างนั้นนะขนาดศาลพระภูมิสองศาล แล้วก็ศาลตายายอีก
ช่วงนี้ลองหัดเล่นสไนอยู่นะ
ใช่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 
ฝรั่งไง
อืมเกิดหลัง อืม ใช่ใช่ฝรั่ง แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาฮักนายกตูขนาดเขาฮักในวันเตอร์
เฮ
เขารับเงินมัน้
ย
เขาฮักในวันเตอร์อีก
กระตุกกระตุกกระตุก
เขานี่ประท้วง อืม จ่าว่าวันนี้ขอแบบเวงานมั่นเปิ่นนี่คือแบบว่าไดอะ
นี่ขนาดเจอกับบอทนะเนี่ย
แบบว่านายกตู่ ว่านะ เขาเรียกนายกตู่มาเป็นประธานงานมั่นเปิ่นวะ จะเข้ากากี่โมงกำลังมา
เอาหอขึ้น ไปดีกว่าไหม
ได้แล้วเหรอ แล้วออกตีว่ะ วันนี้
โอ้ย
The airdrop is coming.
โอ้ย airdrop เปิดมาแล้ววะ
ไปเลย
บัวผีพอมาตีสองตีสามขนาดนี้แล้ว
สาม
น้องอะไรนะน้องนัน แล้วแต่เขาจะเลือกเอ้ย เอ้ยเอ้ยชนกันด้วยครับพอใช่ อือหือ อ้าวเรายังไม่ได้ up skill เลยนี่หว่า
เนี่ยเอารถไปใกล้นี้ก็ได้ airdrop
บ้านเฮายังหนาวอยู่เลยนั่นนะเจ้า
ดูให้มีตัวไหม
ไปต่อที่ท้าน่ะ ถ้ากับวันนี้บอล เสื้อแขนยาว
ลงไปข้างล่าง
เฮ้ยมีรถมีรถ เฮ้ยมันยิงใครยิงใครวะ ผมไม่กล้าขึ้นหอแล้วเนี่ย
หนาวเนอะ ปิดแหละปิดแหละปิดเลยปิดเลย ฉันทานกลางมุ้งว่ะสบายวันนี้มีมุ้งมีมุ้งว่ะอาทิตย์ว่างว่าง ตัวไปเล่น
เฮ้ย มันโดดไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
อ้าวเหี้ยไอ้โบนแตก
ไม่ว่าพี่ ว่าแค่คิวคิดลูกเดียว
<laughs>